สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการ ใช้โปรแกรมสื่อการทดลองเสมือนจริงเรื่องกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันตอนที่สองนะครับ โดยเราได้กล่าวขั้นตอน ไปเมื่อตอนที่หนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งการทดลองในตอนนี้ก็จะ กล่าวแบบ คร่าวๆและรวดเร็วและเฉพาะกับ การทดลองที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ขั้นแรกก็เข้าสู่การทดลองนะครับ แล้วก็หน้านี้ก็สามารถกดข้ามได้นะครับ ขั้นแรกของการทดลองก็คือเราต้องกด ลงชื่อนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทำการล็อกอินเสร็จแล้วก็ เข้าสู่หน้าโปรแกรมนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมนี้ก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจาก ตอนที่หนึ่งก็คือแท่งมวลเหล็กนะครับ ซึ่ง สามารถ ใช้งานได้โดยคลิกไปที่แท่งมวลเหล็กนะครับ เพื่อ ย้ายแท่งมวลเหล็กไปบนรถนะครับ หรือคลิกที่ แท่งมวลเหล็กบนรถเพื่อย้ายออกมานะครับ โอเคนะครับ ซึ่งการทดลองนี้จะแตกต่างจากการทดลองตอนที่หนึ่งก็คือ การบันทึกผลเนี่ยจะไม่บันทึก value ปรับค่าของ F นะครับ แต่จะกลายเป็นการปรับค่าของ M แทนนะครับ ซึ่ง ก็คือแท่งมวลเหล็กที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มการทดลองนะครับ ซึ่งในการทดลองนี้เราจะบันทึกเฉพาะค่า ของมวล สอง เอ็ม นะครับ ที่ระยะเวลา สิบส่วนห้าสิบ วินาที แล้วก็ ยี่สิบส่วนห้าสิบ วินาทีนะครับ โอเคครับ เริ่มครับ ขั้นแรกของการทดลองก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับการทดลองก็คือการ ชดเชยแรงเสียดทานนะครับ พยายามเลื่อนหลอดให้ รถเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ เมื่อ คิดว่าลดความเร็วคงที่แล้วก็ ปรับรถไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่น็อตนะครับลงไปนะครับ สำหรับการทดลองนี้ก็จะกำหนดให้ น็อตเนี่ยมีจำนวนสี่ตัวนะครับ ซึ่ง การปรับค่านะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเพิ่ม แรงเข้าไปในตัวรถนะครับ ซึ่ง จะเท่ากับมวลรถรวมกับมวลแท่งมวลเหล็กเนี่ยจะเท่ากับมวล สอง เอ็ม นะครับ หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวรถเพื่อให้ปล่อยรถนะครับ หลังจากนั้นปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ คลิกที่แถบกระดาษนะครับ เมื่อคลิกที่แถบแล้วก็ปรับมุมมองเพื่อให้ง่ายต่อการมองและวัดนะครับ แล้วคลิกตารางบันทึกผล นะครับทำการบันทึกผลค่าที่ต้องการนะครับ อันนี้สิบมวลที่สิบส่วนห้าสิบใช่ไหมครับ อ่านค่าได้ ศูนย์จุดหก นะครับ ก็ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ อ่านสองส่วนห้าสิบนะครับ เท่ากับสิบห้านะครับ ศูนย์ นะครับ สิบห้าจุดศูนย์ โอเคนะครับ ในช่วงต่อไปก็คือ ยี่สิบส่วนห้าสิบนะครับ อ่านได้ อันนี้ก็ประมาณเป็นครึ่งๆก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็คำนวณ ทุกคนนะครับ อ๋อ นี่ผมบันทึกผิดนะครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ หาร ครับ ก็จะได้ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ อันนี้ เจ็ดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำการปัดก็เป็น ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราบันทึกค่าทุกอย่างบนตารางนะครับ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการเขียนกราฟนะครับ ก็เปิดที่ช่องเขียนกราฟนะครับ กำหนดสเกลเหมือนเดิมครับ ซึ่งอันนี้เราบันทึกที่ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิกไปที่กราฟ สอง เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำการบันทึกนะครับ อันนี้ก็เป็น สิบห้า นะครับ อันนี้ก็เป็น สามสิบ กำหนดสเกลกราฟนะครับ ศูนย์ แล้วก็ศูนย์นะครับ อันนี้ก็เป็น สิบ ยี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ ทำหลังจากเขียนสเกลเสร็จแล้วก็ทำการลงจุดบนกราฟนะครับ ก็ ยี่สิบส่วนห้าสิบเท่ากับ สิบห้า นะครับ ก็ลงจุดนะครับ ที่เวลา ยี่สิบส่วนห้าสิบ ก็เท่ากับ ยี่สิบแปด นะก็ประมาณอันนี้ก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สมมติว่าบริเวณบริเวณนี้นะครับ ก็หลังจากลงจุดเสร็จก็เขียนกราฟโอเคนะครับ เมื่อเขียนกราฟเสร็จก็คำนวณหาความชันเหมือนเดิมนะก็คือผลต่างของจุดสองจุดบนเส้นกราฟนะครับ ก็คือผลต่างจุดสองหาจุดสองจุดบนเส้นกราฟนะครับ แล้วหาผลต่างของแกน y แล้วก็หารด้วยผลต่างของแกน x นะครับ แล้วก็บันทึกค่านะครับ โอเคนะครับ หลังจากทำการพลอตกราฟเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ ในกราฟถัดไปเขาให้เราทำการเขียนกราฟระหว่างความเร่งและส่วนกลับของมวลนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการลงสเกลของกราฟก่อนนะครับ แล้วก็หาส่วนกลับของมวลนะครับ แล้วก็ทำขีดเส้นนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงกราฟ หลังจากนั้นก็ตรวจผลการทดลองนะเพื่อเช็คข้อมูลว่าเราทำถูกไหมนะครับ อย่างเช่นความถูกต้องของการวัด แล้วก็คลิกดูนะครับ แล้วก็ไปดูที่ตามซึ่งโปรแกรมก็บอกว่าเราถูกนะครับ ซึ่งถ้าเราทำผิดโปรแกรมก็จะบอกอย่างเช่นนะครับ สิบ นะครับ แล้วก็ลองไปตรวจใหม่ ก็บันทึกผลโปรแกรมก็จะบอกว่าเราทำผิดนะครับ ที่คะแนนยังไม่ได้ได้เต็มนี่ก็แปลว่าเรายังทำข้อมูลอื่นไม่ครบนะครับ เพราะฉะนั้น การจะได้คะแนนเต็มก็คือต้องบันทึกค่าทุกค่าลง ในตารางบันทึกผลนะครับ อันนี้ก็เป็นการจบการทดลองตอนที่ สอง กฏข้อที่ สอง ของนิวตันนะครับขอบคุณครับ